ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่นะคะ ที่กำลังมองหารถตอนเดียวไว้ใช้งานนะคะ ไว้ นี่เลยนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะ เป็น Revo หน้าหมูนะคะ ลูกค้าหน้าหมูป่านะคะ เป็น Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ปี 2564 ค่ะ น้องมาพร้อมคอกนะคะ ล้อแม็กด้วย มีล้อแม็กให้ แล้วก็มีคอก เสริมให้นะคะ มาพร้อมเพลาลอย เสริมแหนบเพลาลอย กระทะบรรทุกนะคะ ลูกค้า พร้อมวิ่งงานเลย ตัวนี้เป็น Toyota Revo Z Edition นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 จ้า ตัวนี้ก็เสริมแหนบให้แล้วนะคะ โช้ค 4 ตัวนะคะ ลูกค้า บรรทุกได้ 3-4 ตันเลยนะคะ รถทำเงินนะคะ วิ่งทำเงินไม่ว่าจะขนข้าว ขนผลไม้ ขนอะไรต่างๆได้หมดเลย พร้อมวิ่งทำเงินเลยนะคะ ส่วนภายในก็จะเป็นตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ จอแบบทัชสกรีนนะคะ Airbag ABS ค่ะ ภายในสวยสะอาดมากเลยนะคะ เบาะปรับได้ตามสรีระของลูกค้า แอร์เย็นฉ่ำ หล่อมาก แต่งให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลย เอาไปวิ่งกันได้จุกๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 435,000 บาทฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุดถึง 7 ปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045998787 ค่ะ หรือโทรหรือทักเพจที่ก้านเจริญยนต์รถยนต์มือสองคัดสภาพสวยอุบลราชธานีนะคะ รับตีเทิร์นรถทุกรุ่นให้ราคาสูงค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ